ทุกอย่างไปตามแผนนะครับ เราทำกำไรได้ในไตรมาสแรก 1,100 ล้านเป็นบวกขึ้นมาดีขึ้นทุกธุรกิจ สถานการณ์แบบนี้กระแสเงินสดสำคัญมากๆสำคัญกว่าตัว net profit ทำไมทั้งกำไรแล้วก็ทั้ง EBITDA เนี่ยมันถึงดีขึ้นการปรับตัวเรื่องของการลดต้นทุนทำให้เราเข้มแข็งขึ้นไตรมาส 1 เมื่อเทียบกับไตรมาส 4 ไตรมาส 1 ก็เป็นหน้าขายพอเรามีศักยภาพในการแข่งขันเพิ่มมากขึ้นลด cost ได้มากขึ้นหน้าขายก็จะเข้ามาเสริมก็จะเห็นว่ากลุ่ม Cement and Building Material ก็จะ perform ค่อนข้างดี Chemical ก็ดีขึ้นเป็นเรื่องของพอร์ตที่ทาง Chemical เขาปรับขึ้นมา Packaging ก็ลักษณะเดียวกันเสริมพอร์ตในสินค้าที่ไปสู่ผู้บริโภคมากขึ้นเรื่อยๆ
เรื่องของเงินทุนหมุนเวียนณสิ้นไตรมาสที่ 1 ลงอีกประมาณ 3,600 ล้าน เรื่องที่ 2 เรื่องของการปรับโครงสร้างการดำเนินงานของธุรกิจ แล้วก็หยุดธุรกิจที่ไม่ทำกำไร เรื่องที่ 3 เรื่องของเงินลงทุนประมาณ 30,000 ล้านบาทนะคะเรื่องสุดท้ายเรื่องของหนี้สินสุทธิจากไตรมาสที่ 1 ลงมา 4,600 ล้าน อยู่ที่ 290,000 ล้านบาท กระแสเงินสดก็ถือว่าแข็งแกร่งเกือบ 13,000 ล้านบาท แล้วก็ณสิ้นไตรมาสที่ 1 เรายังมีเงินสดคงเหลืออยู่ 43,000 ล้าน ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ให้เห็นถึงสถานะทางการเงินของเราที่เข้มแข็งนะคะ แล้วเราก็พร้อมที่จะสู้กับทุกๆความผันผวนที่จะเกิดขึ้นในทุกสถานการณ์ค่ะ
ผลกระทบโดยตรงกับ SCG เนี่ยน้อยมาก เพราะเราขายไปอเมริกาแค่ 1% แต่ผลกระทบโดยอ้อมเนี่ยมหาศาล ประเทศไทยโดน 36% เวียดนามโดน 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ อันนี้หนักมาก สงครามการค้าเนี่ย Impact มันก็จะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เศรษฐกิจโลกหดตัว โรงงานลดกำลังการผลิต สินค้าจะไหลเข้ามาแข่งเนี่ยในวิกฤตเนี่ยยังมีโอกาสเป็นเรื่องของราคาน้ำมันราคาพลังงาน ส่วนต่างราคาของ Chemical ดีขึ้น แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่เราเริ่มเห็นก็คือว่าสินค้า High Value Added เนี่ยขายได้ เรื่องสินค้าที่มันมีความ Specialty ขายได้ สินค้าที่มีความแตกต่างขายได้ สินค้าส่วนที่เป็น Mass การแข่งขันสูงมากของประเทศต่างๆ ทั้งหลายก็จะเข้ามา พอมีภาพของสงครามการค้ามาเนี่ยสำหรับ SCG แล้วเนี่ยเราทำ4เรื่อง เรื่องแรกคือลดต้นทุน คือถ้าเราไม่ competitive ในระดับ global เนี่ยเราก็จะยันสงครามครั้งนี้ไม่อยู่ เพราะฉะนั้นจะเห็นการรวมกำลังการผลิต แล้วก็การใช้ AI and Robotics เข้ามาอย่างมากมาย อันที่ 2 พอร์ตสินค้า High Value Added อยู่ segment บน เรากำลังต้องปรับตัวทำอีก segment หนึ่ง มันจะต้องเป็น QAP ด้วย สินค้าคุณภาพดี ราคาต้องจับต้องได้ อันที่ 3 บางตลาดเนี่ยกำลังซื้อจะมากขึ้น เรามีหน่วยงานขายเนี่ยไปรอบโลก ช่วยเราในการปรับตัว move สินค้า แต่ว่าการปรับตัวไปยังสินค้าตลาดต่างๆเนี่ยเขาต้องปรับให้เข้ากับมาตรฐานของแต่ละประเทศ อันที่ 4 สร้างความได้เปรียบจากฐานการผลิตในอาเซียน การที่ SCG มีฐานการผลิตหลากหลายเนี่ยจะช่วยให้เราขยับการส่งออกไปตามประเทศที่ได้เปรียบได้ง่ายที่สุด SME เนี่ยถ้าไม่ปรับตัวทำเหมือนเดิม อันนี้เหนื่อยแน่นอน การปรับตัวต้องรวดเร็วแล้วต้องมีระบบ เราก็จะเปิดบ้านให้ฟังในหลักสูตร NSAP หรือว่า Go Together ที่เราทำเนี่ยให้ SME มาดูว่าจะลดต้นทุนได้ยังไง ใครที่ competitive จะยืนอยู่ได้ SME เนี่ยจำเป็นต้องมีเงินทุนในหลักสูตรเอาแบงค์เข้ามาช่วยด้วย เราก็จะพยายามประสานตรงนี้ให้